อัปเดตอันดับและคะแนนฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูการ2023-2024สัปดาห์ที่16ล่าสุดประจำวันศุกร์ที่22ธันวาคม2,566อันดับ1นไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแข่ง16นัดมี42คะแนนอันดับ2ไบเยนมิวนิคแข่ง15นัดมี38คะแนนอันดับ3สตุตการ์ดแข่ง16นัดมี34คะแนนอันดับ4แอร์เบไลฟซิกแข่ง16นัดมี33คะแนน อันดับหาบาเเซียดอทมูนแข่ง16นัดมี27คะแนนอันดับ6ไอทักแฟรงเฟิร์ตแข่ง16นัดมี24คะแนนอันดับ7็ฮอฟเฟนฮฮมแข่ง16นัดมี24คะแนนอันดับ8ไฟรบวกแข่ง16นัดมี24คะแนนอันดับ9เอฟซีไฮเดนฮามแข่ง16นัดมี20คะแนนอันดับ10บวอฟบวกแข่ง16นัดมี19คะแนนอันดับ11เอาอบวกแข่ง16นัดมี18คะแนน อันดับ12บารสเซียมืนเช่นกลัดบักแข่ง16นัดมี17คะแนนอันดับ13วเวเดอร์เบรเมนแข่ง16นัดมี16คะแนนอันดับ14บโบคุ่มแข่ง16นัดมี16คะแนนอันดับ15อุนิโอนเบอร์ลินแข่ง16นัดมี13คะแนนอันดับ16ไม้แข่ง16นัดมี10คะแนนอันดับ17โบคโลนแข่ง16นัดมี10คะแนนและรังท้ายอันดับ18ดามสตัดแข่ง16นัดมี10คะแนน ขอบคุณสำหรับการรับชมช่วยกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องและเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยค่ะขอบคุณค่ะ